ก็มาถึงก็ลูกชายถูกใจคันนี้เลย
อ๋อมาถึงดูเอาคันนี้เลย
แนะนำถ้าอยากได้รถให้มาซื้อที่นี่ออกออกดีบริการดีพนักงานก็เยี่ยม
ค่ะ ออกดีบริการดีพนักงานก็เยี่ยมนะคะนี่ค่ะสามคำเลยค่ะ
ค่ะ
ที่คุณพี่เล็กให้นะคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องบีโต้ทึบค่ะ และศูนย์รวมรถนะคะ ตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้จ้าสำหรับวันนี้ค่ะบียืนอยู่กับคุณลูกค้านะคะ ชื่อคุณพี่อะไรคะ
ชื่ออะไรคะ
ค่ะคุณพี่เล็กนะคะ วันนี้คุณพี่เล็กค่ะ มาออกรถ ISUZU D-MAX นะคะ ข้อของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์สักนิดนึงค่ะ คุณพี่เล็กเดินทางมาจากที่ไหนคะวันนี้
อ่าที่นี่เลยสุราษฎร์
ค่ะอยู่ในอำเภอเมืองสุราษฎร์เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
และคุณพี่เล็กเอารถคันนี้ไปวิ่งงานเกี่ยวกับอะไรคะ
รับซื้อของเก่า
รับซื้อของเก่านะคะค่ะ รายได้เป็นไงบ้างคะคุณพี่เล็ก
ก็ได้ดีใช้ได้ค่ะ
รายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณพี่เล็กขามาดูรถแล้วถูกอกถูกใจเลยไหมคะ
ค่ะถูกใจค่ะ
ตรงปกไหมคะ
ค่ะ
ตรงปกเลยใช่ไหมคะ มองหารถคันนี้นานไหมคะ
ก็มาถึงก็ลูกชายถูกใจคันนี้เลย
อ๋อมาถึงดูเอาคันนี้เลย แล้วก็ได้เป็นเจ้าของเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และเอกสารล่ะคะ คุณพี่เล็กยุ่งยากไหม
ไม่ซื้อง่าย
ไม่ยุ่งยากค่ะซื้อง่าย แล้วก็การบริการนะคะของพนักงานขายอะคะคุณพี่เล็ก
ก็
ดูแลดีไหมคะ
ดีค่ะ ดูดีค่ะ
ดูแลดีเลยนะคะ คุณพี่เล็กอยากจะบอกใครบ้างไหมคะ บอกเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ขณะนี้ค่ะ ที่เขาอยากมีอาชีพค่ะ อยากได้รถแบบนี้ไปวิ่งทำงานไปสร้างรายได้บ้าง อยากจะแนะนำอะไรเขาไหมคะ
ก็แนะนำถ้าอยากได้รถให้มาซื้อที่นี่ออกออกดีบริการดีพนักงานก็เยี่ยม
ค่ะ ออกดีบริการดีพนักงานก็เยี่ยมนะคะนี่ค่ะสามคำเลยค่ะ
ค่ะ
ที่คุณพี่เล็กให้นะคะ ออกดีบริการดีนะคะ พนักงานเยี่ยมค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอีกหนึ่งเสียงค่ะ ที่การันตีนะคะที่มาเป็นครอบครัวนะคะ รถตอนเดียวของเราค่ะสำหรับคุณล่ะคะ คุณมีงานทำมีรายได้ อยากมีเงินล้านแบบคุณพี่เล็กไหมคะ รีบเลยค่ะ รีบเลยนะคะ สามารถนะคะทักทายกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเลยค่ะ คุณพี่เล็กเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่มั่นใจที่เชื่อใจค่ะ ที่มาเอารถทำงานรถทำเงินล้านกับเราค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ น้องบีโต้เทิบนะคะ แล้วก็คุณพี่เล็กค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายจ้า